เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที พลตรี กิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคุณกุมารี เนื่องชมภู ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชา กำลังพลสังกัดมณฑลทหารบกที่ 23 และหน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ 23 ภาคีเครือข่ายมวลชน อาทิ คณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 จังหวัดขอนแก่น คณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ความมั่นคงผู้บริหารขอนแก่น ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิตของนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น โดยมีพระพรหมวชิรดิลก เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ 9 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ พุทธศาสนิกชน และคณะครูอาจารย์ นักเรียนของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น และวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น พร้อมใจกันร่วมทำบุญในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 และคณะได้ร่วมแห่องค์ผ้าป่า และถวายผ้าป่ามหากุศลตามลำดับ ซึ่งการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ กำลังพลมณฑลทหารบกที่ 23 และผู้มีจิตร่วมศรัทธา สมทบทุนจำนวนทั้งสิ้น 2,224,250 บาท 63 สตางค์ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน